ฟองสบู่เท่ากับ14 skip ไปบอร์ดครับผมนะอุ้ยใส่โลยาซบหรือเปล่าวะเฮ้ย
ぶち込まれてえのはドイツだ。
32มาสมบัติทองและธงแดงธงแดงเท่ากับว่าภูสีอะไร เฮ้ยมึงมากันทั้งปาร์ตี้กลุ่มโจรสลัดดอนกีโฮตี้สมี่5ตอนเลยครับผมนี่ปกเข้ามาสายโลอีกนะว่าจบละชีวิต เฮ้ยเบนแบ็กแมนนะผมไม่น่าใช่บอกว่า โอ้โหสมบัติดาวและธงทองแต่ตอนนี้27ยานะมันก็ยังพอได้ลุ้นแหละยาซบน่าจะยาก ขาหมูฟันเลย สวัสดีครับทุกท่านและตอนนี้ Your Game
ワンピースバウンティーラッシュ。
เน่ อย่างสุดเลยนะทำเป็นเล่นไปนะครับผมนะกับเรื่องของเว็บ zombie-rush.net กับร้านสุ่มรหัสเกมโนเกีย 1,000,000%สามารถกดได้เลยลิงก์ด้านล่าง description นี้ผมได้เติมไปแล้วทั้งหมด500 บาทด้วยกัน มาดูกันมีหลายเกม Bounty Rush Treasure Cruise Beat หรือว่า Dragon Ball Legends ต่างๆนานาสังเกตได้ว่าจะมีเป็นเรื่องของ 2 ระบบ คือด้านบน 5 อันตรงนี้ถ้าหากว่าเป็น Google Play ก็คือจะเป็นเรื่องของ Android แต่ถ้าหากว่าของคุณใช้ iPhone หรือ iOS ก็คือต้องดูเป็นเรื่องของ App Store ถ้าเป็น App Store นี่ก็คือ iOS สามารถที่จะสุ่มได้แบบสบายใจเฉิบซึ่งมีโอกาสเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทนะครับผมนะมีเกลือมีโอกาสได้เพชรตั้งแต่ 2,000 จนถึง 5,000 เพชรตอนนี้สินค้ามันเหลือจำนวนอยู่2 3 6 6 เรามาดูกันว่าเราจะได้เป็นรหัสหรือเปล่าครับผมโดยการที่ผมเติมไป500ผมก็ซื้อไปเลยขำๆครับผมนะกด F5 ไปอีกทีหนึ่งก่อนครับผมนะ refresh มาครับผมนะอ่ะซื้อไปเลยสักประมาณ10ละกันครับผม100เดียวครับผมสกิงปังเต้เข้าไปจั่วเขาให้10แล้วเลื่อนลงมาครับผมโป๊ะเข้ามาอ้าวเฮ้ย คือมึงได้ได้ยังไงวะน่ะ คือดาบแรกแตกเลยท่านผู้ชม มันไปได้ยังไงอ่ะ โอนย้ายข้อมูลนะครับผมแล้วก็ไปเลยนะจ๊ะ เท่ากับว่าโดนเป็น100ครับผมนะ100 บาทมาดูกันว่าน่าจะได้มาสัก 2,000 เพชรกำลังดี นี่ครับผมนะ4,986 เพชรอย่างนี้ก็ถือว่า easy ครับผมช่วงเวลานี้ก็คือพูดได้เลยนะครับผมได้ทำการ โอ้โหประมาณวันที่20นะแล้วก็ตี 3มาเกือบตี 3แล้วผมก็เสียงดังไม่ได้ด้วยเพราะว่าลูกผมแน่นอนอยู่นะครับตอนนี้ต้องขออภัยถ้าหากว่าเสียงดังไม่สุดอะไรอย่างนี้นะผู้ชมนะ 4,986 เพชรครับผมมาดูกันที่กาชาเลยดีกว่าเลื่อนลงมากาชาที่เราจะเปิดเป็นเรื่องของนี่เลยครับผมนะกาชาสัวตุ๊ปเปอร์กาสัวตุ๊ปเปอร์
สัวซุปเปอร์
อืมพูดไม่ตักใช่ผมพูดไม่ตักกับพี่ก็ไม่ต้องเตือกฟังกูครับพี่
ละฮาว่ะกาชาตัวซุปเปอร์แบบตำนานชุดที่2ก็คือเป็นตัวละคร EX นะครับผมนะคือเป็นแชง EX ซึ่งไอ้แชง EX เนี่ยจะมีติดพ่วงมาด้วยก็คือเป็นเบนบัคแมนหนึ่งตัวครับผมนะกับยาซบคุณพ่อที่แสนดีที่ให้ทิ้งลูกเมียไว้ปล่อยให้เมียตายเพราะว่าธงโจรสลัดมันเรียกร้องไอเด็กเฟรชครับผมอันนี้นะเป็นฟิล์มเลสแชงหนึ่งตัวเป็นตัวละคร EX สายหมัดสีเขียวที่บอกได้เลยว่าก็ยังเล่นได้เพราะว่ายังมีผมแดงลมลันโอ้โหเสียงนักจูนนะเสียงนักจูนเขาแบบว่าเขาทำคลิปไปด้วยอะเสียงนักจูนแบบ อย่างเงี้ย
ผมแดงโรมรัน
แล้วก็คือเป็นเรื่องของนี่ครับผมนะฟิล์มเลสยาซับโอ้โหแม็กกระสุนของผู้ไล่ล่ายิง skill ปังต้าที่แบบยิงคู่กับลูกชายเขาอะตอนที่อยู่แบบนั้นในความฝันของตอนบูชิก้าครับผม นี่แล้วก็นี่เบนบัคแมนครับผมนะผู้ที่มีปืนแต่ไม่ใช้ปืนครับผมนะไม่ใช่ยิงนะเอาปืนไปไล่ฟาดเขาอีตาบ้า กูก็ยอมใจเขานะครับผมนะซึ่งพูดได้เลยนะครับผมใน1ราวเนี่ยจะใช้ทั้งหมดมา200เพชรมี4 step ด้วยกันแต่ละ step ก็คือใช้50เพชรนะครับผมนะใน1 step ใน1รอบเนี่ยจะได้ตัว HP อยู่ที่5ใบด้วยกันนะครับผมนะซึ่งเป็นกาชาตัว HP นะครับผมนะจะใช้ทั้งหมดตั้งแต่ step 1จนถึง step 5อยู่ที่75ใบด้วยกันนะครับผมนะแล้ว13 14 15 16 17เนี่ยคือ75นะครับผมเท่ากับว่าหาร5แล้วถั่วเฉลี่ยเท่ากับ15ราวครับผมอย่าบ้าหรือเปล่า เกือบหลุดนะครับผมนะนี้นะน่าจะใช้อย่างนี้ครับผมนะ1รอบเนี่ยใช่ไหมถ้าเรากด200เพชรเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดตรงนี้นะ5ใบนะครับผมนะซึ่งถ้าเปิด10รอบก็50ครับผมนะเปิด15รอบก็75ครับผมนะเท่ากับว่าก็ใช้เพชรเท่าไหร่ครับผมนะเพชรที่ต้องใช้ก็คืออยู่ที่200คูณ15 3,000เพชรการันตีแชง1ตัว แต่ผมไม่ต้องการอะไรมากนะผมขอแค่แชงคูดกับเบนเบกแมนยาซบอะไรเงี้ยครับผมนะถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะส่งไปเรื่องของรหัสเกมโนเกีย1,000,000%รหัสดองเพจเกมวันพีชกดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยครับผมนะโอเคแล้วก็มีเรื่องของแชงฟิล์มเรสโอกาสแค่ 0.2% ยาซบ 1% เบนเบกแมน 1% มึงบ้าหรือเปล่าไอสัตว์อยากจะด่ามันเหลือเกินครับผมนะโอเคมาทำการเริ่มมาดีกว่าครับผมสายโล่ใช่ไหมสายหมัดอะไรอย่างงี้ต้องออกมาอุ้ย มาหนึ่งแน่ๆถ้าหากว่าทองนะยังแดงอยู่ยังแดงเท่ากับดูฟองครับฟองสบู่เท่ากับ14 skip ไปบอร์ดครับผมนะอุ้ยสายโล่ยาซบหรือเปล่าวะเฮ้ย
ぶち込まれてえのはドイツだ。
อยากจะกี้เหลือเกินไอ้เหี้ยจามแรกมายาซบมาแล้ว fucking ฮบซบครับผมนะนี่ นะครับฟิล์มเลสยาซบมาก็ถือว่าตึงอยู่ชเวดากองแค่อย่ามาเล่นไปน้อง และ step ตู่เชี่ยตู่ครับผมนะถ้าหากก็พร้อมแล้วปั๊บเข้ามา ปุ๊บเข้ามาเอ้าอย่างนี้ก็สวยดีครับผมสมบัติทองแล้วทองทองละทองแดงอยู่แดงละ32 TR หรือเปล่าเฮ้ยรับแรกยาซบเราขับเบนแมนกับแชงก็ต้องหาเบนแมนกับแชงอย่างกับตัวแค่นั้นพอละเดี๋ยวผมก็เอาไปยัดเศษเอาสบายๆใจเฉิบครับผมนะอุ้ย skip ไปหายอย่างนี้เท่ากับสายวิ่งบาวแมนน่าจะไม่ใช่หน้าตู้ครับผมอุ้ยเบลมี่หมาบ้ามันจะมีกี่หมาแห้ง
昔の俺とは違
มาชิลาโกนี่กระสุนสังหารแห่งเดโรซาเบลมี่ที่หมาแห้งครับผมหมาบ้าเบลมี่ขยี้ใจเธอนั่นนี้นะชัวตึงจริงนะเจ้านี้นะแล้วก็เป็น step 4ครับผมนะ step 4 round one ครับผม round 1 step 3มาเท่ากับ150เพชรดาบแรกของเราเท่ากับบอร์ดไป skip ตามาและ step 4มาเลยดีกว่าครับผมนะนะมันบอร์ดอย่างนี้เท่ากับว่าเป็นสมบัติดำแล้วบนขวามาเป็นฟองสบู่32 GR แล้วธงทองอย่างนี้เท่ากับว่าต้องได้1ตัวนะมีโอกาสได้1ตัวถึงประมาณ25 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับผมนะถ้าเป็นภูทองเท่ากับว่ามีโอกาสได้และไม่ได้เพราะ32 GR ด้วยแต่อย่างนี้ผมขอแค่เบนเบเกอร์แมนแชงคูจะไม่ต้องมาก็ได้ถ้าหากก็พร้อมแล้วสกิปปัมเต้มาเบนเบเกอร์แมนเข้าหรือเปล่าครับผมนะ โอ้ยกัปตันบาก้า
伝説の海賊は俺だが。
หนิงจะดีนะเจ็ดเทสลัดบากันมานั่นเองนะครับอันนี้นะก็ถือว่าขี้ไก่นะนี่ปึ๊กเข้ามาอีกหนึ่งตัวสายโล่เท่ากับว่าไม่ใช่แน่ๆเนาะ อุ้ยเบบี้ไฟเหรอ
おもちゃじゃ満足できないみたいね。
โหนแต่กันนั้นกันนะกันนั้นกันนะกันชมจะสัตว์ดอกกิโฮเต้แล้วความเป็นโก้เฉาใช้ชวบชำยังยักย่า ไม่ได้พูดนานนะไม่ได้อัดคลิปนานนะขออภัยด้วยก็ผมนะเสือลิ้นพังลิ้นเพลินมาหมดเลยนะนี่นะอันนี้ครับ step ที่2ของเราเราวันเฮ้ยเขาเรียก step 1เราดูเราโต step 1เท่ากับว่าเป็นในนี่เนาะ ธงทอง ปุ๊บสมบัติทองแต่ว่าธงแดงแล้ว32 GR ด้วยมาลุ้นกันโห27ยาว่ะ27เข้ามาเท่ากับว่ากระโดดมาแล้วภูดำอย่างนี้บอดแน่ๆไม่น่าจะใช่ตัวหน้าโตแน่นอน โอ้โหมิสเวนเดย์เหรอ
カラーズトラップ。
โคเดนวีคไม่ใช่เวนเดย์นะขานะขานะขาดีกระโบกกระโบกโอเคไป step 2ของเราลาวตู่นะลาวตู่ step 2เฮ้ยแชงคูมันจะเป็น 0.2 อย่างนั้นไม่ได้นะเพื่อนนะต้องมาซะหน่อยนะโอ้จะ 0.2 จะเงียบไปแล้ววัยรุ่นนะอย่างน้อยอย่าให้กูเสียเพชรเยอะนะพวกจะไปกดอุตาต่อ <laughs> นะครับผมนะให้มันแชงก่อนให้มันโดนแชงไปก่อนถ้าแบบว่ารหัสนี้แม่งเพชรหมดกูก็ไปเปิดอุตาต่ออะไรงามใส่ครับผมนะนี่นะครับไปต้องซื้อรหัสใหม่อีกเสียตังค์เพิ่มอีกไงอีกงามสาครับผมนะปุ๊บได้ธงแดงไม่ทองมาเลยวะตั้งแต่32 GR นะ32มาสมบัติทองแล้วธงแดงธงแดงเท่ากับว่าภูสีอะไร เฮ้ยมึงมากันทั้งปาร์ตี้กลุ่มโจรสลัดดอนกีโฮตี้สมี่5ตอนเลยครับผมนี่ก็คือเป็นกลุ่มหมวกฟางมากันครบเลยถ้าหากว่าพร้อมแล้วครับผมไม่ขออะไรมากว่าจะได้ไปแข่งคูดผมแดงแข่งคูดหรือป่าสกิมปัมตามากลายเป็นสายโลไม่น่าใช่ครับผมนะ คือบอกอู้เจ๊เข้าโมเรียครับ ซีมันต้องหัวเราะอย่างนี้นะเกโคโมเรียครับผมนะปกเข้ามาเป็นสายโลกอีกแล้วว่าจบละชีวิต เฮ้ยเบนแบ็กแมนนะผมไม่น่าใช่บอกว่า อยากจะกินละเกินสัตว์เฮ้ยลูกคุณนอนอยู่ครับผมนะคิดไม่ได้นะครับผมนะกูเกือบลั่นแล้วลั่นวาจาแล้ว แล้ววิถ้าแชงกูเท่ากับว่ามียาส้มมาแล้วมีเบนแบ็กแมนแล้วขาดแชงแค่ตัวเดียวไอ้สัตว์ มึงเจอกูได้ไอ้แชงกูสมูทโตตอสครับผมนะกูขอหน่อยเถอะ แล้ว PDN ไม่ขออะไรมากครับผมนะไป
A few moments later.
และลาว6 step 3ของเราถ้าพร้อมแล้วก็กดเข้าไปแล้วครับโหมันทองว่ะทองแต่ว่าเป็น32แบบว่าเฮ้ยมัน27 27แล้วทองทองมา1ลูฟี่1เท่ากับมหากระแข่งคูหรือเปล่าครับผมนะผู้เป็นสีอะไรกระโดดมาปุ๊บมาเป็นภูทองก็ไม่แน่ที่จะได้แชงครับผมมีโอกาสได้แต่ก็ยากมากนะผมพูดก่อนเลยครับผมบาแมนเกียร์4มาแล้วกลายเป็นฮูเป็นลอส
キャンディーマンにして舐めちゃうぜ、ペロリン。
เป็นลอส มันเก่งมากแล้วเนี่ยเป็นตัวเดียวที่แบบ เล่นได้เลยอ่ะคือแม่งโคตรโหดอ่ะในเกมนี้คือโกงมากนะเพราะว่ามันแค่แข็งไงลูกอมลูกปั๊มนะติ๊กติ๊กแปะติ๊กติ๊กแข็งไอ้เหี้ยโหดจริงครับผมโอ้โหแล้วบอร์ดอย่างนี้ข้ามเลยดีกว่าผมและเรา7 step 1แล้วโอ้ย
A few moments later.
สมบัติทองแล้วธงทองให้กูทีนึงไงกูชื่นใจ โอ้ สองยาหน่อยเอา14ยาเฉย มันเฮียอะไรเนี่ยทำไมแม่งไม่แบบไม่มีอะไรลงล็อกให้ในชีวิตกูเลยวะไอ้สัส ฮะ โหโร่ ไม่น่ามียาซบผมว่านะโอ้แฟรงกี้ ซูเปอร์ราติคอลบีมเข้ามาโอ้ข้ามไปผมโอ้โหมึงมียาซบติดให้กูหน่อยก็ได้แชงไม่มานะ เริ่มมานะ กูเริ่มโกชาแล้วนะนางอับใส่ผมและเป็น ลาว10 step 4มา โอ้โหสมบัติดาวและธงทองแต่มัน27ยานะมันก็ยังพอได้ลุ้นแหละยาซบน่าจะยาก
奪うつもりなら。
โอ้บังกัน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  โอ้โหมันจะมาการันตีอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ อีก4เป็ดนี่กูการันตีแล้วนะจริงๆ อีก4เป็ดกูการันตีแล้วนะครับผมนะผมก็คือผมมันจะทำให้ลุงแก80เลยนะแล้วก็เดี๋ยวทำ80แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตค่อยหาอีก400-800แล้วทำให้เวล100มันยากนะผมบอกก่อนแต่ก็จะทำแหละนะครับเนี่ยอีก400เนี่ยก็ได้80เห็นไหม โอ้แต่ว่าเบนอีก600นี่มัน100แล้วนะเฮีย อีก400เอ้ยเหลือหรือกดให้มันการันตีก่อนไหมเผื่อได้นะครับผมตอนแรกจะจบคลิปแต่กูไม่จบ กูสู้ชีวิตนะผมนะมาเนี่ยคือมันได้บัตรมา50ใบแล้วเท่ากับว่าผมก็จะได้ถึง step 3นะอันนี้เดี๋ยวข้ามไปเลยรัวๆไป
A few moments later.
เจเขาให้ครับผมโอ้โห ล้าน14 step 1แล้วนะรอบเนี้ย อะไรที่รัก
ตื่น
อยาก เอาออกกล้องออกกล้องไหนขอโทษ ป้าเสียงดังเหรอ ตื่นเลยล่ะ ใช่ไหม <laughs> ดูเช็ดน้ำลายให้ลูกหน่อยเอาทิชชู่เปียกเด็กอะเช็ดน้ำลายให้หน่อย ดมหน่อยค่ะดมหน่อย หอมนะ น่าเกลียดน่าชังนะ อ่ะป้า เดี๋ยวป้าทำคลิปต่อกันนะขอให้คลิปนี้สักประมาณล้านวิวก็พอแล้วป้าดีใจแล้ว <laughs> เอาจริงคนดูช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างไม่โฟกัสกับยอดวิวเท่าไหร่นะแบบค่อนข้างไม่ซีเรียสนะครับผม นะพยายามมองโลกทุกอย่างให้เป็นแง่ดีให้หมดให้ได้นะ คือผมตั้งเป้าแบบว่า1,000 ไลค์อย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่ถ้าไม่ได้1,000 ไลค์ก็500ถ้าไม่ได้500คือ100ไลค์กูดีใจแล้ว แต่ถ้าไม่ได้100ไลค์กูเอา50ไลค์กูก็ดีใจนะครับมันเป็นขั้นแบบพื้นฐานนะในช่วงแรกที่แบบเริ่มทำคลิปอะมันก็ ไม่ได้คาดหวังขนาดนี้นะเพราะว่าเราทำเพื่อสนุกแต่พอเราทำแบบหวังจริงจังกับงานอยากให้ได้ยอดวิวเยอะได้เห็นโฆษณาเยอะอะไรเงี้ยมันก็เครียดตอนนั้น ตอนนี้ถามว่าเครียดไหมไม่มีตังค์มันก็ไม่เครียดนะครับผมนะ แต่อย่างน้อยก็ให้มีบ้างให้กูมีบ้างสปอนเซอร์อะไรเงี้ยมันขอบคุณนะที่เป็นสปอนเซอร์เข้าอะไรเงี้ยครับผม นะเพราะนั้นกดไลค์กูด้วยครับผมนะเฮ้ยใช้ชาติท้องเลยหูยโอนิชิมะฮัลโหลค่ะ อันนี้ดีนะครับผมนะ นะสายชอบจินเบก็ มีตอนนี้ก็ สุดเท่อะไม่ใช่เลยนะจินเบเนี่ยกูชอบเพราะมันเท่มากครับผมนะ จากใจมันน่ารักด้วย มันน่ารักคิคุโอโนเนะด้วยนะครับผมนะพูดตรงอีกมุมหนึ่งก็น่ารักแก้มตัวน่ารัก นะครับผมนะอ่ะแล้วก็เป็นลาว14 step 3เฮ้ยกูมาถึงไกลขนาดนั้นเลยลูกถ้าแชงอีกตัวหนึ่งกูพอใจเลยไอ้เหี้ย โอ้โหถ้าแชงอีกตัวคือ80 80ก็คือทำแชง100ก่อนแล้วเบนเม็กแมนยาซบเดี๋ยวเรามายัน100ทีหลังแต่ว่ามันหนักตรงที่ถึง step ที่14แล้วเนี่ย ราว4แล้วเนี่ยยาซบกับเบนกูยังไม่100เลย
A few moments later.
โอ้โหนมสั่นกันเด้งเด้งเด้งเลยชี้ใจเกเรชิบหายกับผมนะเฮ้ย ได้เป็นในนี่เฉยแต่นี่คือต้องได้1ตัวอยู่แล้วใช่ไหม วางมา80ใช่ไหม เดี๋ยวโอเคนะผมว่า แต่ผมใช้ได้เลยแต่ยาซบอ่ะกูจะปั้นยังไงเนี่ยเฮียไม่มาเลยนะครับผมนะ ยาซบไม่มาจริงๆนะเนี่ย ไอ้ที่รอเนี่ย แล้วกูเปิดบทยังไงคือก็ไม่ได้คือต้องไปเติมอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยต้องไปเติมพนันอ่ะ เนี่ย1,600อ่ะ แต่ถ้ากูเติมมันก็ได้1ไอ้บ้า ของขวัญพิเศษกาชานี่คือได้15ถ้าเปิดกาชานี้ก็คือได้15ใบโอ้โหเฮีย กูท้อเลยเอาตรงๆนะท่านผู้ชม จริง แต่ถ้าหากว่ายัดแชงไป800ใช่ไหมมันก็จะได้เวล100เลยอ่ะ คือหมดแล้วเบนแบ็กแมนผมก็ต้องหาอีก200ข้างหน้าแน่ในอนาคตหาดาบหน้าได้พอวะ เดี๋ยวผมยัด800ไปใช่ไหม ก็ได้แชงคูณเลยจบ คือกูต้องไอ้นี่อีกแล้วอ่ะต้องไปหาอุตะอันใหม่ โอ้โห เนี่ยมันเหลือ86อ่ะเบนแบ็กแมนขาด200ก็ได้เวล100เท่ากับจะ102ตัวเอานะไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวค่อยแบบเล่นอีเวนต์อะไรเงี้ยเรื่อยๆนะปกติผมก็จะแบบว่าจะไม่ค่อยได้เล่นเองนะอีเวนต์ผมก็ให้น้องน็อตช่วยเล่นอะไรเงี้ยนะโหนะน็อตก็คอยแบบ ช่วยเล่นนะก็คือจ้างน้องอะแหละจ้างน้องมีแบบค่าขนมให้น้องนิดหน่อยอะไรอย่างงี้นะอาจจะไม่ได้มากมายอะไรก็แบบ รอบนึงก็ประมาณ50 บาทอะไรอย่างงี้นะ ก็ไปอุดหนุนน้องได้นะใครอยากจะช่วยน้อง นะผมแล้วก็step 3ของเราหมดละและสิ่งสำคัญเลยต้องขอขอบคุณมากๆจากจริงที่เราโดนจบเพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเรียบร้อยเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากเราก่อนแล้วถ้าหากว่า อยากให้ผมทำรายเกม One Piece อีกนะครับคอมเมนต์ไม่ได้แล้วก็ถ้าใครอยากจะส่งเป็นเรื่องของรหัสดองเพชรเกม One Piece แล้วก็บอลอะไรก็มีหมดอะไปดูในเว็บเอาละกันครับผมลิงก์ด้านล่าง description นี้เลยนะครับผมนะบอกมาเฮ้ยสายโลมายังไงใครก็ไม่รู้อย่างนี้เท่ากับว่าการเป็นยุทธชัดคิดขี้เปียกแล้วก็ไปเหอะครับผมนะ <laughs> คิดร่างนี้มันไม่เท่าไหร่นะมันต้องมาคิดร่างโอนี่ไงชิมานะที่จะตึงนะครับวันนี้ไป แบบบ๊ายบาย แดนเดอร์ซูด